ยัเพ่าับเพ่ับเพ่าดีครับสวัสดีครับด่านที่สามครับด่านที่สามเมืองอุบลครับอะไรจะขนาดนหาขนาดนั้นไม่น่าเชื่อนะครับแค่เจอพวกเราเราก็รีบเก็บมันเป็นอะไรเอ่ยมีพิรุษหรือไม่อันนี้ไม่ทราบนะครับไม่ทราบนะครับไม่ทราบเลยว่ามีพิรุษหรือไม่มีพิรุธนะครับเห็นพวกเราขับรถผ่านทําไมต้องรีบเก็บครับท่าน สาเหตุสาเหตุที่เก็บเอาพวกเกาได้ไหมพอแล้วยังปะอแล้วพี่ยังเขาเลือกสีนึงเอาอ่ะที่เหลือก็ตังญี่ปุ่นบัตรมีขึ้งใหญ่ไหมมีอะไรอะไรพี่แมวนอนเถอะวะต้องให้สองหอบครับสองห่วงโอ้ขยันขยันน่าชื่นชมนะครับก็นึกว่าเป็นอันใดอีกก็สิไหลแท้แปลกใจเนาะการดันเดียวกันอ๋อเป็นผู้รองแต่ผู้คุมด่านธนาวิทย์กับวงมุนคือเก่า ที่เจอข้างแรกกันตอนสามทุ่มเนาะครับ way, ครับโอ้ยมันสิอยิ่งงวะขึ้นหมันบอกหอันด้วยบอกบอกผมหาหม่องนอนเดี๋ยวดิลนหาหม่องนอนจะไหนมาพออีกเอาแปลกว่ามันคองว่ามันของวาลินคาวาลินคาเนี่แหละผมก็คิดนึกว่าเป็นของวาลินถามถามมั้งสินะครับผมเออแปลกแปลก จากใสจากจะมงถึงกี่นึงนี่จากก็ใช้จุดปลายก็ประมาณชั่วโมงนึงครับครับอ๋อแค่เปลี่ยนจุดจะเสือขามม่เนี่ยครับจุดเกาจุดเออเดียวต้อลงเดียวครับเออขึ้นนี่นะเพื่อนฟังว่าเรียนดีทีพักถือก็ฟังเนี่ยว่าพูดพ้อให้พ่อมองมองไหนกันในนอนครับอยากนอนดิอยากนอนครับกพูดอยากนอนกันเลยไปไปครับข่าวข่าวดีครับ ผมกัดแปลกใจนะว่ามันเป็นยังขึ้นไหลแท้เลยจุดเกานาแปลกนะเอ้นะขยันสุดยอดเลยเซาตำรวจมากกว่บน,นครับครับตั้งที่แยกเลยครับมันเป็นทางวงเวียนเลยนะต๊ตั้งบริเวณวงเวียนทั้งสองฟังนะเมื่อกี้ตั้งฟังนั่นแล้วก็ฟังนี้นะครับตั้งบริเวณวงเวียนเลยครับวงเวียนขามสะพานจาก คอสะพานกับว่าไดเลยนี่คอสะพานนะครับนี่ตรงนี้คอสะพานนะครับเป็นของเป็นชุดของรอยตำรวจ์เอกธนาบดีวงมุ่นคือเกามาัานละไปผู้ผู้อยางมอนผู้อยางมอนไปผู้อยากมอนก็อยางมอนครับไปคือเขาไม,น,น,ม,น,น,น,มนมีมันเป็นบริเวณนทางรวมทางแยกเลยวงเวียนคอสะพานเลยนะครับ มันเป็นข้อสะพานเลยดิรับไดทัง้งสฝ<ม>ั่งเนี่ยครับข้อสะพานต่างสองฝั่งเลยครับาวารีมันก็เขาบอกกันแล้วถ้าพ่อเขานี่เก็บพอ่อไปแจง้งคว้าเขาแล้วเออว่าที่เรกบไม่เก็บเนาะเห็นเขารถพ่อจอดรถจะได้เก็บมาลึงตึ้งตั้งเนาะมันไม่มันม,มนนีพิรุธยังไงแบบคนเขาแป,กปแลกด้วยแตาเฮียถือกติกีเพียงหยังกเร่ได้ว่ากันแหมละ่ะโอ้ขยันขยันครับนาชื่นชุมนาชื่นชม มาขึ้นชมอิริขยังคักจะไลจรสพเมืองอุบลครับมาทุ่นบมนีดบรรทั้งให้ไล่ลายอยอกเพื่อว่าเป็นอดหลับอดนอนนะขยันมากขยันคักอิริโอ้ยเนาะน็ตคักตัก้งอยากนอนอมืดตากับว่าข้นเว้ยเห็นใจเอฟซีะนะพี่เห็นใจเอฟซีนะเอฟซีปวดตาบ้างเว้ย พวกพี่น้องเขาคนนี้ยังมียังมีคนข้ามาเมืองม,งมาสามสิบสี่สิบคนเสยอเดือดเดือดเอยเอาตรงโกงอ่ะถ้าอุบลนอ่ะแจ้งก็ได้แต่ว่ามือ่อมี่ภารกิจมีอยังไรตรอ่ออ,อยู่อะขอบคุณทุกคนนะครับขาดมาคงจิตบอเจอด้านที่ซีนะครับครับเมื่อนี้นะครับเดี๋ยวขอสรุปเนาะครับช่วงประมาณสามทุ่มก็ว่าเน่ะช่วงที่เขลาะหาที่พักอ่ะกับไปเจอไปออกซอยหน่อยสิออกถนนง่ายก็ไปเจอจุดตรวจไปเจอจุดตรวจครั้งแรกับประมาณสามทุ่มกกว่า แล้วก็ออกจากมันไปอีกว่วนวนหาส0 <10 S 2> พักนี่ตาม GPS เนเี่ยก็ไปเจอจุดที่สองซึ่งก็เลยน้ำมันคือผวดแท้บังคับให้เป่านะครับตั้งสองด้านบังคับให้เป่าก็เลยต้องเข่าซอพ่อไปแก่งความกกวโทษปึ้งเสยดกำลังหลิสิไปหาบางเนี่ยอีหยังนี่สิพักยุคข,ขังนายอีกมะไกลเนี่ยะม,มะพ่ออีกอะไ่เม็นบ้านอีหยังอีกนะมาเป็นบ้าน ที่ปฏิบัติหน้าที่ข้างแรกนะ่ะแต่ว่าเขาหย่มองพระนะโอ้กลมเกิดย่าย่มองไว้ปนีเห็นตะกบเหรอนะตะเกาอะขอพุกท่านที่ยู่เป็นเพื่อนกันเด็กเดินเชียงขึ้นตีหนึ่งทีสอง